มาแล้วโอเคครับสิ่งแรกที่ KRU-NOOM จะให้นักเรียนทำทุกคนนะครับก็คือ รู้จักก่อนนะครับว่า สายกีตาร์มี6สายใช่ไหม สายที่ใหญ่ที่สุดเราจะถือว่ามันเป็นสาย6นะครับ
ใหญ่ที่สุดเหรอ
ครับใหญ่ที่สุดคือสายไหน
นี้
ใช่ครับ สาย5ล่ะลองดีดสาย5ได้ไหม
ข้างบนข้างล่างได้หมด
ได้หมดเลยครับ สาย4ครับ สาย3สาย2สาย1โอเคต่อไปทีนี้ เราจะทำแบบนี้ครับ สาย4 5 6เราจะใช้นิ้วโป้งดีด
4 5 6
ครับผม โอเค1 2 3เราจะมีนิ้วที่ใช้กับเขานะครับสาย1ใช้นิ้วนาง
นิ้วหนังอันนี้เหรอ
ใช่ครับอันนั้นนิ้วก้อยครับ
นิ้วหนังอันนี้
ใช่ สาย2เราใช้นิ้วกลาง สาย3เราใช้นิ้วชี้ โอเคคราวนี้ลองดีดตามที่ KRU-NOOM บอกนะครับ4 3 2 1
4
ครับ4 3 2 1โอเค รอบนี้เป็น5 3 2 1
3
ต่อไป6 3 2 1เก่งมากคราวนี้เอากีตาร์มาวางไว้ position ที่เราจะเล่นเลยครับนั่นแหละครับถูกต้องมือขวาเรียบร้อยแล้วมือซ้ายบ้าง มือซ้ายนะครับทีนี้ กีตาร์มีทั้งหมด6สายเหมือนเดิมเนาะ
อืม
เราจะเริ่มนิ้วแรกของเราคือนิ้วชี้ที่สาย2ช่องแรกเลยครับ ช่องแรกคือตรงนี้นะ ช่องแรกครับ นั่นแหละอ่ะนิ้วที่2เราคือนิ้วกลางถูกไหม นิ้วกลางเราจะไปที่สาย4ครับผม
สายที่สี่
ใช่แล้ว
ช่องนี้ช่องแรกเหมือนกัน
ครับอัน ช่องต่อมาเลยครับ เมื่อกี้ช่องแรกใช่ไหมต่อมาช่องที่2ขยับมานิดนึงครับ นิ้วกลาง เราได้นิ้วชี้นิ้วกลางไปแล้วนิ้วต่อไป นิ้วต่อไปนิ้วนางถูกไหม
หนึ่งแล้วใช่
นิ้วนางสาย5ครับคราวนี้
ช่องที่
ช่องที่3ขยับมือโอเคคอร์ดแรกของเราจะครบ3ช่องเลยนะ3นิ้ว3ช่องโอเคตำแหน่งนิ้วจำได้ยังครับ
เอ่อ
โอเควิธีที่เช็คว่าจำได้หรือยังก็เอานิ้วออกมาทั้งหมดเลย อ่ะเอาใหม่ครับนิ้วแรกนิ้วชี้มาสาย2
ใส่สอง
ครับ
สี่
4แล้วก็5อาจจะ ต้องยืดมานิดนึงโอเคถูกต้อง ซ้ำให้ครบ3รอบอีกรอบนึง สาย
อ๋อ no ถูกไหม
ขึ้นไปอีกครับ
สี่แล้วก็ห้า
4แล้วก็ 5 3 4 5นะโอเคทีนี้พอเราจับตรงช่องแล้วอะครับ จะมีกฎเล็กๆในการเริ่มต้นคือไม่ว่าเราจะกดช่องไหนก็ตามขอให้นิ้วอะครับ ชิดกับแท่งแท่งนี้เราจะเรียกว่าแท่งเฟรต
อืม
นะเป็นแท่งที่แบ่งช่องของกีตาร์คอกีตาร์เรา นิ้วชี้กดนี่ก็ชิดเฟรตนี้ นิ้วกลางกดสาย4ก็ชิดเฟรตนี้นิ้วนางกดสาย5ก็ชิดเฟรตนี้จะเห็นว่าตอนนี้นิ้วมันตึง มันเหมือนมันไปไม่ถึงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไปไม่ถึงครับเพราะว่า
อืม
นี่ ตรงนี้ เราบล็อกมันไว้ นะครับเพราะฉะนั้น ข้างหลังเนี่ยส่วนที่จะโดนกับคอกีตาร์ให้เป็นนิ้วโป้งครับ เอานิ้วโป้งมาโดนอย่างนี้นะ โทษนะครับ งั้นปล่อยด้านหน้าออกก่อน คราวนี้ด้านหลังนะครับ ให้โดนเฉพาะตรงนี้ เพราะฉะนั้น ข้างล่างนี่ต้องไม่โดนแล้วนะ ข้างล่างปล่อยออกหมดเลย แล้วนิ้วโป้งโดนเฉพาะตรงนี้ใช่ไหม นี่ เราเอาลงไปอีกครับให้มันอยู่กึ่งกลางของคอกีตาร์ ได้แล้วนะเห็นไหม
อืม
พอเราทำแบบนี้ปุ๊บอะครับนิ้วเราเนี่ย มันจะไม่สั้นแบบที่เราคิดละ เนี่ยมันจะมีพื้นที่ออกมาให้เล่นเห็นไหมแบบนี้เลย ออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่ ได้แล้วพร้อมจับแล้วอ่ะจับใหม่ครับ3นิ้ว ดูดีดูดีขึ้นเยอะเลย perfect นะครับสำหรับชั่วโมงแรกถือว่า perfect อ่ะ มือซ้ายได้แล้ว คราวนี้มือขวาเมื่อกี้ที่สอนไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มือขวาจะขอ option แบบนี้ครับ5 3 2 1
อืม
3 2นั่นแหละครับโอเค ดีดได้แล้วนะครับ ดีดได้แต่เสียงไม่ออกไม่ใช่ความผิดเรา นะเพราะเราดีดไปแล้ว ตอนนี้คอร์ดที่เราเรียนไปเนี่ยครับคอร์ดแรกเนี่ยเราเรียกว่าคอร์ด C
คอร์ดซี
ใช่ครับคอร์ด C อ่ะ ลองเริ่มใหม่ทั้งหมดดูครับเริ่มใหม่ทั้งหมดดู ตั้งแต่ ปล่อยนิ้วใหม่แล้วก็
อันนี้ถูกใช่ไหม
จับใหม่เลยใช่ครับ สรีระอะไรมันยังไม่ค่อยทะมัดทะแมงปล่อยมันก่อนครับ โฟกัสกับมือซ้ายที่เราจับก่อน มือซ้ายได้แล้วต่อไปมือขวาล่ะ
นี่เหรอ
5ครับเริ่มที่5นะ5 3 2 1โอเค พอจำได้ไหมครับ
พอ
คิดว่าจำได้ไหม
น่าจะจำได้
เดี๋ยวเราจะให้ นักเรียน KRU-NOOM ได้ซ้อมเองนะครับ10 นาที เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าเดี๋ยว10 นาทีเราก็จะเป็นยังไงกันบ้าง